สบายดีป่าลุงมื้อนี้มาพบมาพ่อกับช่องอาอึ่ง Family เนาะป่าลุง มื้อนี้ก็สิพาป่าลุงไป เลาะหาเห็ดบดเนาะป่าลุงทางป้าลุงทางป้า เอฟ ซี เพิ่นว่า อยากกินสุปเห็ดเด้เนาะ
ไปโอเคพี่น้องไปกันเลย มันจังไวขี่รถจักรไปพี่น้อง เตรียมน้ำทางมานี่พี่น้องไปทางใดล่ะ
นี่นี่แหละแม่ เพิ่น พามา
เคยพามาบ่อ่ะ
มาแถวนี่แหละ
ไป
พ่อไอ้ละพ่อนี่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 
ฮะ เอา มานอยู่สาพี่น้องอ๋อ พอดีเลยพอดีสุบละ
มีเขียนนี่
เอาออกดีๆเนี่ยใบไม้ใบตอกเพิ่งพอจับกล้องให้เอาลูกเอา พอดีสุบเลยนะนอนไปละ อ๋อเลยฮะพอดีสุบเลย พอเอากระพุทธศิลป์ร้านเนี่ย จุ่มๆอยู่ อันนี้พอดีเลิศสุบอยู่ ดึงเอา ได้เวลา โอเคบัดนี้ใส่เนื้อใส่หาบัดนี่ใส่ธงไพ่เนาะ
ไปปลาลุง เอฟ ซี
ไปดีพ่อแม่พี่น้อง มา รอหาเฮ็ดพี่น้องช่องคำแรง
นี่
ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นทั้งป้าน้อยเพิ่นอยากกินป่นเห็ดมันบ่มีสิมาหารอเบิ่งเห็ดบด เห็นออกในเทียงอยู่มันเสียดอกดอกเบิ่งแถวยังแจ่มมากับแม่เลยพี่น้อง ก็ได้เลยครับมีตัวเหี่ยวเมื่อกี้นี่ไปหาลองใหม่ไปละ
อืม มีตัวเหี่ยวมันกินนี่เอามาแส่ไว้เนาะ
ไปหาลองเบิ่งเติมเดี๋ยวมาสุก รถเขาจอดไว้นี่แหละจักรสิจอดไว้นี่แหละให้สาวแจ่มนำทางเพิ่นเพิ่นเคยไปกับแม่พี่น้อง เห็นเลย เพิ่นเคยมากับแม่พี่น้องสาวแจ่มเพิ่นเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกกับมดแหละกะสิเอาเฮ็ดบดนี่แหละเมื่อสุบสู่เพิ่นกินเนาะเพิ่นอยากเพิ่นว่าอยากเฮ็ดอยากเห็น เนาะพี่น้อง อ่ะเก็บเลยล่ะ โอเคเก็บให้ปลาลุงบ่ ถุงก็บ่ได้เอามาบ่ โอเคพี่น้องสาวแจ่มเพิ่นก็เก็บเนาะใส่ถุงไผ่แหละพี่น้องใส่ โอเคพี่น้องสาวแจ่มเห็นนี่เลยอุ้ย โอเคเลยเอาเลย มานอยู่พี่น้องมากับสาวแจ่มเนี่ย โอ้ยเอาเพียวเลยพอเป็นตากล้องให้เด้อมันเก็บให้ปลาน้อยเบิ่งทางป้า เอฟ ซี เพิ่นก็ คือสิอยากนำกันหั่นแหละ สิมาซุปพี่น้องมัน เมนูซุปอย่างเดียวโอเค มาพอพาย
ก็ยุงกัด จอดแหวกก็เห็นอยู่เนาะปะลุง
เห็นบ่หลายครับ
เห็นบ่หลาย ขอโทษขออภัยหลายๆที่ปะลุงที่ กล้องลายเนาะปะลุงค่ำเลยจะค่ำเลยนี่
จะค่ำแล้ว เห็นน้อง
ปะลุง
มืดค่ำแล้วมันงอนนิดหนึ่งบ่ละเห็นอยู่บ่
เห็น ปะลุง
กำลังเริ่มออกแล้วมือมาเฮ้ยพอดี
กำลังเริ่มออกของอื่นมาฮือพอดี เอาตัวนี้เกิดเมื่อเนาะปะลุงได้พ่อฉุบเลยเนาะพ่อ
ดอกน้อยพอดีแล้ว
ใส่ผู้
เออ
ปะลุงผู้
เนาะ
อืมพอดี
เมื่อทำพูดแล้วพี่น้อง
ลุง เอฟ ซี
สบายดีพี่น้อง ไปเก็บมะเขือกะ หาเก็บผักบงแล้วกะที่เมื่อซุปเห็ดพี่น้องเอ้ย
ผู้ลุงย่อมก็อยู่พุ่นละปลอดภัยนอนอยู่พุ่นละ แก้มก็มาน้ำแม่นะปลุงมาเก็บมะเขือมะเพชร มาฉุบเพชร
เก็บมะเขือ
เนาะคือกินกับหมักกะปินี่คือคิดแซ่บเนาะปลุง ว้าวเพชรน้องแม่อันนี้ฮะ ปลุง
ถุง
ดิ เด็กทีนี้เนาะปลุงเลยมะเขือ
มาแข็งพี่ มาเก็บมะเขือพี่พี่
โอ้
พี่มาเบิ่งมันแม่
ลุง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุงค่ำเลยชีมืดเลยก็เลยกล้องลายเนาะปะลุง
มืดเลยพี่น้องเอ้ย
ผมมีไปแซงบ่ได้เก็บบ่ได้เอาไปโคมาแม่ผมเก็บผักบง เนาะปะลุงมาสุก
มาซุปใส่กับเห็ดนั่นแหละลายๆเติบบ่
อืม อืม
แม่กำกำลังว่าสิเอาไปเก็บผักบงบ่
ผู้ผักบงพร้อมกันเนาะปะลุงผู้อ๋อทุ่งงาไปเลยผู้ ปะลุง
เก็บผัก
น้องหลังจากจอนเพิ่นมาแต่เอาหมักเขือหมักแข้งกัน นี่เพิ่นเตรียมเครื่อง อะไรหม้อพดดอกพระจอนเพิ่นก็ซอยแล้วเนาะ
พอแล้วเด้ เด้เด้พี่น้องเอ้ยฮะ
พี่น้องหมุนเนาะ
เกียม
อ่อนอยู่ติเออตัวแก่ตัวแก่กับป้าไว้เนาะ
อ่อนเลยเลยเนี่ยตัวแก่
ก็มีตัวนุ่มๆอยู่ไปเก็บกับสาวแจ่มก็มีตัวจุ่มอยู่
ซอยเรียบร้อยแล้วก็มีแต่เอาลงหม้อ
อาใส่ใส่
ใส่เห็ดหยังใส่กระชามอะไรไหม
จอนเพิ่นก็ สาวซ้ำบ่บ่ โอเค
พอแต่ยุบธรรมดา
เออเอาบ่เอาเอาบ่เปื่อยเด้มันจึงแซ่บเอาแบบ
เอาบ่เปื่อยนะ
เออเอาแบบเขียวๆนั่นแหละ โอเคเนาะพี่น้องส่วนสาวแจ่มก็ซอยแม่เพิ่นซอยหอมเบิ่งได้ละมือเด้อ โอเคเด้ก็เป็นแหละโอเคซอยน้อยๆลูกซอยน้อยๆอันนี้ก็หอมเสริมหอมรวมเลยพี่น้อง ซุปเนาะแล้วก็มีหอมบัวผักชีสาวแจ่มก็ซอยก็ โอเคพี่น้อง ใส่กระโตกไว้ทาแม่
อืม ผักกระสุกก่อนนะพี่น้อง
เอ อย่างก็สิมาซอยคือกันละผักกันแล้วก็จะซุป เมนูซุปเห็ด
ทามะเขือว่าแป๊บแป๊บนึง
ส่วนจ้อนมันก็ ยังอึกคลึกอยู่นี่นี่เนาะปลาลุงก็สีมืดคำหน่อยหนึ่ง
เด้ เด้พี่น้อง
เลย
ต้มมะเขือ
โอเคเห็ดเปื่อย
เอาก็ใส่น้ำปลาแดกพร้อมพี่น้อง
โอเค
มันจะแซ่บ
หมักพริกนี่สิเป็นหมักพริกป่นเนาะพี่น้องหมักพริกอินจี้หมักพริกห่าว
เผ็ดฮาวเวลาเฮาซุปนะ
ถ้าใส่ กระจักเพิ่นสิมักบ่มักเนาะ
คันเฮาเนียน บ่คันเฮาเนียนใส่มะเขือกะ
<laughs> สิเฮ็ดให้ป้าน้อยทางฝรั่งเศสเพิ่นจักสิถูกใจเพิ่นบ่ถูกกะหมักพริกดิบมีอยู่หักสิบ่ใส่กะส่วนหลายแม่เพิ่นเฮ็ดกะสิหมักพริกห่าวเนาะหมักพริกจี้เนาะจอเนาะจังหอมเนาะ
แมนแมน
คันมีงาก็ใส่งานำโอเค
น้ำปลาแดก ฮ้อนเนาะ
อู หนึ่ง มีแต่เพียงอดทนหมดบันจึงเรียนภาษาลาวได้ทุกปีขาแน่นี้ไปก็ต้องว่าถูกต้องความจำเมื่อกี้ไทยเราดีวัดชงโกบอกไอ้เอ้ยเราพ่อแม่ดีใจคนผู้ใดก็เอาแบบอย่างไปได้ไปความสุขเลยนักเรียนเลยพากัน
เอาไว้ถ้ามาอันนี้ไงพวก เอามาหน่อย ตัวนั้นก็ได้คือ
เรียนคอยมีนักเรียนดี
อันนี้ ก็จะเอามาให้
เท่าทรงดีที่คนจะว่าบ่ได้
ไม่ใช่ถ้วยใหญ่นี่บ่
เอาตัวนี้จะทำนะ
ขาดการเราเรียน มีแต่เพียงเราทนออกบัน
เอาซ้ำนี้
โอเค
เส้นเงิน
เอาก็
ค่อยคิดว่าการไปโรงเรียนดีที่สุด
เจ๊กพาน้องอ่านหนังสือพี่น้อง
เพราะ ว่าอยู่โรงเรียนค่อยได้เรียน
เริ่มซิกแล้วใกล้สิเข้าเฮียนในเดือนเก่าเขาเลย
หนัง สือกับหมู่ หลายคน
เดี๋ยวจี้ของอ้ายเด้อน้องลอย
โรง ที่
เอา
อยู่
โอ
ออกมา
ใกล้กับบ้าน
เคพี่น้องต่อ เจ๊กพาน้องเรียนหนังสือ
ค่อย ค่อยค่อยมักไปโรงเรียนเพราะว่าอยู่ โรงเรียนหมู่พา เฮ็ดกิจกรรม
เอายังไม่ใส่
มันเผ็ดอันนี้
หลายนัง
ได้มันเผ็ดโค
น้ำปลาแดกนี่
คอย
ปงอ่ะ
อยากลืมเลย
ใส่ไปหลายอัน
พริกผงบ่
แมนตัวนี้ข้าวคั่วอันนี้มักแป้งนัว แป้งนัวให้แจ่มตัก
เผ็ดอยู่บ่
กินซีมือเจ้าเนาะ ใส่อีแป้งนัวไม่ได้พอได้ลูกไปใส่หน่อยเดียว
เปิดเบิ่งเพิ่น เปิดเบิ่ง
ให้พ่อเฮ็ดเอง
เออพอเห็นแม่เฮ็ดอยู่ คิดฮอดแต่แม่พี่น้องเลยสุเฮ็ดนี่ มามา
เออ พอแล้วสำนั้นแหละ
หนังสือนี่
บ่กินหวานละ
แต่ครูพาอ่านจนจบบทเรียน
หัดลง
หาเตรียมถ้วยเนาะ
ข้าวคั่ว บ่มีแต่งาเนาะ โอเค
ไก่ต้องการเข้า โอ้เนาะลืมเลย
เอาตัว มะเขือตัวนี้
นางน้อยแหละ
กินข้าวแล้วจังอาบน้ำบัดเดียวฮ้อนพี่น้องเอ้ย
นางน้อยแหละ
คัน อาบน้ำแล้วมาเฮ็ดกินก็ฮ้อนคือเก่าอีกบัดสินอนจังอาบีบัดเดียว
ด ใจหลาย
อ่ะกินเลย นี่นี่ลงบัด
ใส่ผัก
เพิ่น เป็น
ลงเลยลูกอ่ะลงเลยพอ
พ่อลูกพ่อแหละมันลายแล้ว
หอมหอมรวมพี่น้องหอมผักชี
บ่ใส่ลายได้นะผักอันนั้น
เสริม
เดี๋ยว
เป็นแซ่บแท้
ช่วย
ฮะ
เฮ้ยอย่าจีบเด้อล่ะเอาอะไรบอกข้าวคั่วใส่แล้ว
เป็นกล้องแม่ละ เรียบร้อย
ใส่อีกน้ำปลาแดกเลยใส่มาลด
เห็นบ่ล่ะบ่เห็นซ้ำสิเพชรซ้ำ
ใส่มาลดน้ำปลาแดกนี่ เสียดายนี่ ของแม่นี่นะ
เป็นตาแซ่บนะพ่อ
บวง
น้ำลายชีเฮยเลยแซ่บอีหลี
เห็นอยู่ว่าให้ไปลงมึงด้วยนี่ นี่น้อยลงด้วย อืมเออใกล้ก็ได้
มาเด้อ
เป็นตาแซ่บมาเด้
ใกล้เพื่อนละ
ป้าน้อยเอ้ยมา
อ
อืม
กินน้ำกันเด้อ
กินกันเด้อป้าน้อย
อืม
สุเพชรพี่น้อง
จุบเพชร
ผมมีแต่งาเนาะ
เอ้ย พอแล้วบ่เฮ้ยโอเคเลยใส่ไว้เก็บ
เอาเอาเอาบวงมาเลย
ได้บวงค่ะ
ส่วนพ่อมันให้กินแล้วก็ส่วนไอ้
ซิมก่อนพี่น้อง
แจ็คก็ พาน้องอ่านหนังสือเนาะปะลุง
ซิมก่อน ซิมก่อน ลุงป้าอีกซีก่อนซิมก่อนพี่น้อยก่อน
เนาะปะลุง
ซิมครั้งที่สอง
ครั้งที่สองโอเคมันบ่
อ่านจันซิมมา
บ่เคยเนาะ
แม่เป็นกระซีมเนาะบัดนี้
เฮ็ดซอยเมียพี่น้องเอ้ย
เอามากินบ้าง
เด้ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยป้อนเมียเนี่ย
อ่ะ ซิมบ้าง
แซ่บขนาดมีเบิ่งหัวเลยพี่น้อง
จำซิมบ้าง
หอม
บังหัวนี่บังหัว
คือใส่เกลืออีกจักหน่อย
ที่เป็น
เอาใส่เกลือเนาะ
โอเคพี่น้อง
ไป
แซ่บเปิดโป้ได้เลยเออสีบนเน้นเพชรไปได้พี่น้องสีบ่เพชร
ทุน
แต่ว่า เรื่องความแซ่บเนี่ยได้เรื่องอยู่ ตามถ้ามีงาเนาะพี่น้องแต่เก่านี่ที่มี
บ่เผ็ดดอกเนาะ
เฮ็ดผู้ที่สุกนั่นแหละตัวอ่อนน้ำตัวยังส่วนตัวแก่ก็ตัวนี้ก็สิบ่ได้สุกดอกสิปลาไว้
โรงเรียนคอยไม่อยากเรียนเยอะกัน
ไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง
เสียดายเลยนะเนาะ
อ่าตัวอ่ะ
คอยคอยกันเรา
คือสิถึกใจป้าน้อยอยู่ก็คือสิ
มีแต่เจ๊ต้ม
จักถึกใจจักผิดใจแหละเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดไข่เฮ็ดก็บ่ได้ออก
ประตูจะบายดีปะลุง เอฟ ซี
เนาะ
เออสบายดี เฮ็ดกินหยังแรง
ฮะ
เนี่ย
อืมเป็นตาแซ่บ
ซิมนะแซ่บ
ชิมไม่แซ่บแล้วฮะ
ว่าอาหารพี่ลูกแพงป้าเก้าพัน
โอ้ สบายดีพี่น้อง สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันนะพี่น้อง
สบายดีปะลุงกินข้าวกัน
แล้วก็
เฮ้ยปลาลุงมากินขนมกัน
มีซุปเห็ด แล้วก็มีคั่วไข่เล็กอันนากับอิหยัง
สุเพชรพี่น้อง
ไปดู ปลาหมู
หัวหมอ
ไป
มากินน้ำกัน
ดู
สุเพชรของ
เด้อป้าน้อย
ของโปรดพี่น้อยแหละจักถือใจบ่ถือใจจากฝรั่งเศสเนาะ
มาเด้อปลาลุงมากินกันเด้อ
ไปหากับลูกสาวบางคำเนี่ย เอามันเฮ็ดไข่บ่ออกเลยพี่น้องยามนี่กับ
มาเด้อปลาน้อยมากินกันเลยดิ
กับเฮ็ดละโงกกับบ่ออกเลยเฮ็ดปวกอ่ะ เอา
ชิมมากันเนาะ
ชิมก่อน ใช้ที่พอเลย
อ้อ
นี่จะเผาค่ะ
โอเคเอาพุทธนะกินดีเลย ขัวสิ้นหมูนะพี่น้องอิ่มสิ้นหมูแหละท่าแจ็คอะ ส่วนเด็กๆก็ยังกระล้นอยู่
เย็นดู
เห็นอยู่เนาะ เออให้อ้ายเบิ่งกับพ่อแล้วลูกมากินข้าวจ้า
เห็นอยู่
ไหน เบิร์นไปกินข้าวเด้อ
ยืนอยู่ไล่มันยืนลงก่อนจ้ะ
แซ่บสุกเห็ด
เบิร์นบ่เบิร์นไปดับบ้างครับ
บอกบ่เห็น
เบิร์นเนาะ บังกล้องกับแบบพัน ฮะ
ถ้าเอ็นดูของ
อืม เออสบายดีปะลุงก่อนอิ่มกะสบายดีปะลุงอิ่มละ
ใบ ลุงว่าเอา
อิ่มเลยเด้อปะลุง
ใบลุงว่าเอายิ้มลูก
พี่พี่มันหลบอยู่พี่ล่ะ
ลุงอิ่มจ้ะ
เออมามันหลบอยู่พี่ละอิ่มล่ะ ไปสิหลบทางหลังกล้อง พี่มันหลบอยู่พี่
ว่าลูกว่าเห็นไงนก
หลบคือพอนี่
นกทางหลังเนี่ย
อิ่มเลยเด้อปะลุงนี่นี่มาพี่
อิ่มเวอะลุง
พี่มันหลบทางพี่มันจะงามไป
เรียกมานกทางแม่ลูก
ไปพี่เอาไว้มาพี่พี่มายืนพี่งามๆเบิ่งหน่อยปะลุงเบิ่งหน่อย
ลุงเจ้าหาอิ่มกินลับสีนแล้วบ่สมอย
หลบคือพอนี่ มาพี่มาไว้ เดมาแล้วลอยเดพี่มาทางพี่ อ่ะนบเบิ้งบัดนี่อ่ะนบนบเบิ้งอิ่มเด้อปะลุงนบปะลุงเบิ้ง
อิ่มด้วยลุง
อ่ะนบนบน้ำนบน้ำ
พอ
อิ่ม
พออิ่มลุงลุง
เยี่ยมบ่ทุบ
โอเคอ่ะโอเคเออไปทำนั่นล่ะ
พอเลยไหม
ไปเรียนหนังสือน้ำไม้เด้อ ลุงทำบ่มา
มันหอดบางเก่าเลยนี่
ส่วนลุงก็อยู่เฮือนร้านพ่อละพี่น้อง
เจ้าหาก็ได้บางสาม
เฮือนทางเลี่ยง
เขาได้บังชิปแล้ว
หอดบางสิบบ่ลูก
ป้ากับเมื่อบ่จำ เพิ่นบ่กินบ่น่ะเพิ่นกินสองคำบ่
สอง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 สี่สองสามหกสองสี่แปด
เพิ่นว่าอะไรอยากจางบ่ ก็ว่าเพิ่นอยาก เน้นประแดกนั่นนี่
สองห้าสิบสองหกสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหก
เรามักนัวประเด็กอยู่แล้ว
สาม
สองเก้าสิบแปดสองยี่สิบสาม สามสามสาม
สี่
คือข้าวเมื่อแต่ป้า
สามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสาม
อยู่จนค่ำพุ่นล่ะ แล้วก็เมื่อบ่เอาไข่บ่เอา
สิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดสองเอ็ดสองแปดสองสามเก้าสองเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสี่สิบสี่สิบสองแปดสี่สามสองสี่สี่สิบหกสี่ห้าเก้าสี่หกสี่สิบแปดสิบแปดสี่แปดสิบสองสี่เก้า
เอามา
สามสิบหก สี่ยี่สี่สิบห้าหนึ่งห้าสองยี่สองห้าสี่ห้าสองห้าหกสองยี่เจ็ดห้าบ้า แปดสี่สิบห้าเก้าสิบห้าสิบห้าสิบ หกหกสองสองสามสี่แปดหกสี่
ของมึง
ตั้งน้ำบอกกิน ตั้งน้ำแม่น้ำซื้อจอกนะ
สองสองสี่
แล้วจอกนะจอกคนละอันนี่พวกกระถุงพวกคน
หก สี่สองสี่ห้าสามสี่หกสามหกเจ็ดสิบสองหกแปดสี่แปดหกแปดแปดแปดสองหกแปดสามสิบสี่แปดสี่สามสิบห้าแปดห้าสิบหกสิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปด
บ่แม่นอันนะ โอ้ขอบใจขอบใจ อืมขอบใจหลาย อืมเอาไว้ โอเคจัก
อย่าง
เนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้อง
แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาปลาลุงไป
ลุง
ก่อนเนาะพี่น้องพอพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
แม่เด็ก ลุง
สบายดีพี่น้อง
ไปกินน้อง
สุปเห็ดป้าน้อยมันของโปรดจากฝรั่ง <laughs> จากฝั่งลาว จักสิเพิ่นสิได้กินหรือบ่ได้กินแล้วก็กินแทนแล้วทางนี้เนาะพี่น้องโอเคพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
จากพัง
อ่ะ ขอให้เพิ่นจงมี
เรา
สบายดีลูก
ความสุขความเจริญเนาะสำหรับป้าน้อยเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสกะแล้วก็
ต่าง เท
เอฟ ซี มัดสุขูสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาอึ่ง
แล้วก็นี่
อ่า Family เนาะ ก็
ตะ
ฝากกดไลค์กดแชร์